แม้คณะรัฐมนตรีจะต่ออายุพรกฉุกเฉินที่บังคับใช้ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นานกว่า 18 ปีไปอีก 1 เดือนนะครับ แต่ว่าระยะเวลาที่ต่อเพียงแค่ 1 เดือน แทนการต่อทุกๆ 3 เดือน นักวิชาการบางคนมองว่านี่เป็นสัญญาณที่ดีครับ แต่ก็ยังมีการตั้งคำถามถึงการแถลงนโยบายของรัฐบาลที่ยังมีความคลุมเครือเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาความไม่สงบ ติดตามจากรายงานของคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ครับ
สถานการณ์ที่ลดลงต่อเนื่องในอำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานี และความพร้อมของกองกำลังประจำถิ่นทำให้อำเภอกะพ้อเป็นอำเภอที่ 11 ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ถูกปลดล็อกจากพรกฉุกเฉินและให้บังคับใช้พรบความมั่นคงแทน และแม้ว่ากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้าจะเสนอให้ต่ออายุพรกฉุกเฉินไปอีก 3 เดือนในพื้นที่อื่นแต่คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบให้ต่ออายุแค่ 1 เดือน อย่างไรก็ตามพรกฉบับนี้ถูกต่ออายุมาแล้ว 73 ครั้งและยังบังคับใช้ใน 22 อำเภอเนื่องจากหน่วยงานด้านความมั่นคงเห็นว่ายังมีความจำเป็นเพื่อใช้ควบคุมสถานการณ์และทางกองทัพภาคที่ 4 ก็มีแผนจะหยุดการบังคับใช้กฎหมายฉบับนี้ในปี 2570 อำเภอกะพ้อจังหวัดปัตตานีนั้นเป็นอำเภอล่าสุดนะคะที่กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้านั้นเสนอให้มีการปลดล็อกพรกฉุกเฉินค่ะถึงการต่ออายุพรกฉุกเฉินเพียงแค่1 เดือนเท่านั้นทำให้หลายฝ่ายมองนะคะว่านี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ดีต่อการแก้ปัญหาความไม่สงบค่ะ ปฏิเสธไม่ได้ว่าการอยู่ภายใต้การบังคับใช้กฎหมายพิเศษอย่างพรกฉุกเฉินของคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้มีมาตั้งแต่เดือนกรกฎาคมปี 2548 เป็นเวลารวม 18 ปี ซึ่งกฎหมายที่ให้อำนาจเจ้าหน้าที่รัฐทั้งในการควบคุมตัวโดยปราศจากหมายจับหรือการบังคับใช้อำนาจที่อาจจะมีความสุ่มเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิมนุษยชน
เกิดข้อเปรียบเทียบ
ทำให้การต่ออายุแค่1 เดือนเป็นสัญญาณที่ดี่ในมุมมองของนักวิชาการด้านรัฐศาสตร์
แต ในนโยบายคำแถลงเนี่ย กันได้
และเห็นว่าสิ่งที่ควรส่งเสริมมากขึ้น
แต่ไม่มีจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย
คือการเดินหน้ากระบวนการสันติภาพ
มันก็
ที่ควรอยู่ในมือของภาคส่วนต่างๆนอกเหนือจากกองทัพ
สภาหรือว่าสสนักการเมืองอะไรกัน ควรที่จะ take action กับเรื่องของประเด็น กระบวนการพูดคุย สันติสุขหรือสันติภาพก็แล้วแต่ให้มันขับเคลื่อนไม่ใช่ว่าปล่อยให้เป็นฝ่ายหน่วยงานความมั่นคงพวกสมช. กระทรวงกลาโหมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับความมั่นคงเนี่ยควรที่จะให้ภาคพลเรือน ที่เป็นฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายรัฐสภาอะไรแบบนี้เขามา take action หรือว่า ขับเคลื่อนเรื่องนี้ด้วย
นักวิชาการด้านรัฐศาสตร์ตั้งข้อสังเกตว่าแม้การแถลงนโยบายของรัฐบาลชุดใหม่ซึ่งอาจไม่ได้เขียนชี้เฉพาะเจาะจงลงไปถึงการแก้ปัญหาความไม่สงบแต่เชื่อว่าหลายข้อความในถ้อยแถลงก็มีความหมายสื่อว่าการสร้างสันติสุขและสันติภาพยังมีความสำคัญ อีกทั้งการมีสสของพื้นที่ร่วมเป็นรัฐบาลเช่นจากพรรคพลังประชารัฐและพรรคประชาชาติซึ่งหลายคนอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วก็น่าจะสานต่อแนวทางแก้ปัญหาความไม่สงบในอนาคต ขณะที่ในบางมุมมองของประชาชนบางคนก็ยังไม่มั่นใจมากนักเพราะแม้จะมีการต่ออายุพรกฉุกเฉินแค่1 เดือนแต่ก็ยังมีกฎหมายพิเศษฉบับอื่นถูกบังคับใช้อยู่เช่นกฎอัยการศึกและพรบความมั่นคง ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน